เอามาดูแนวทางแก้ปัญหาที่ต้นตอกันบ้างนะครับ จังหวัดเชียงใหม่มีการเดินหน้าสร้างการรับรู้การไถกลบตอซังลดฝุ่นควันจากการเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับ ซึ่งชาวบ้านเองก็ตอบรับนะครับนโยบายเดินเข้าหาไฟลดการเผาเตรียมไถกลบตอซัง หนึ่งพัน ไร่ครับ นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่บ้านป่าน็อตตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างการรับรู้กับประชาชนนะครับถึงนโยบายเดินเข้าหาไฟลดการเผา และการใช้วิธีไถกลบตอซังแทนการเผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ที่มุ่งแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในปีนี้นะครับ อธิบายสักนิดหนึ่งนโยบายเดินเข้าหาไฟลดการเผาคืออะไร มันก็คือการเปลี่ยนพื้นที่เผาไหม้ให้ปลอดการเผา โดยใช้วิธีการอื่นนะฮะมาบริหารจัดการเชื้อเพลิงแทน อย่างเช่นการไถกลบตอซัง หรือว่าการเปลี่ยนเศษซากวัสดุทางการเกษตรมาเป็นเชื้อเพลิงชีวมวล อันนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการจัดการพื้นที่เกษตรกรรม โดยเปลี่ยนพื้นที่ที่ทาง รัฐบาลบอกว่ามันกำลังจะกลายลุกเป็นไฟเนี่ยนะครับให้กลายเป็นพื้นที่ไถกลบ จังหวัดเชียงใหม่ก็พร้อมนะครับจัดหารถไถกลบและก็สนับสนุนค่าน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชน คือต้องเข้าใจว่าขั้นตอนการไถกลบมันมีต้นทุนสูงกว่าการเผามากนะครับอย่างที่คุณอิฟบอกไปเมื่อสักครู่เผาเนี่ยมันใช้ไม้ขีดแค่ก้านเดียวแต่ถ้าจะไถกลบมันต้องมาเป็นรถนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางจังหวัดก็ยืนยันว่าพร้อมจะสนับสนุนตรงนี้นะครับเข้าใจดีว่าเกษตรกรหลายคนอาจจะขาดแคลนทุนทรัพย์ แต่ว่าก็ต้องทำเพื่อที่จะลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และก็ทำให้อากาศในพื้นที่สะอาดและบริสุทธิ์นะครับ
ใช่ค่ะ คือไม่อยากให้เกิดความเคยชิน แล้วมีความคิดว่าเผาเถอะแป๊บเดียวก็สามารถที่จะทำลายพวกเศษซากตอซังข้าวแบบนี้ได้ต้นทุนก็นิดเดียว
เรียบร้อย อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยอยากให้นึกถึงผลกระทบ ซึ่งตอนนี้หลายจังหวัดก็ลงไปให้ความรู้กับเกษตรกรแบบนี้แล้วเกษตรกรหลายพื้นที่ก็น่ารักมาก
ครับ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ที่ผ่านมาก็มีที่โคราช ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาก
ครับ
แล้วล่าสุดก็ที่เชียงใหม่ก็หวังว่าชาวเชียงใหม่แล้วก็เกษตรกรทุกพื้นที่ทั่วไทยจะร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อทำให้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปีนี้มันเบาบางลง เพราะว่าเราสูญเสียบุคลากรคนสำคัญ คุณจำได้ไหมคุณหมอกฤษไทยเสียชีวิต
ครับ ครับ
จาก โรคมะเร็งปอด เพราะว่าสูดดมควันไฟ ควันพิษ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปแบบนี้แหละค่ะทั้งๆที่ตัวคุณหมอเองเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่
อ่า
ที่เขาอ้างว่าการลดการเผานั้น
แล้วร่างกายก็แข็งแรง
มันจำเป็นจริงหรือ
ออกกำลังกายทุกวันแต่ว่าก็มาแพ้ภัยของ
ถ้ามีความสามารถในการ
พิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พิษจากการเผาไหม้ พืชผลทางการเกษตรแบบนี้
ครับ มาดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอแม่ออนเนี่ยว่าอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ทางคุณชลิตทิพย์คำนะครับนายอำเภอแม่ออนบอกว่าปีนี้ทางอำเภอขออนุญาตบริหารจัดการเชื้อเพลิงทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าจุดรวม สองหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ลองคิดดูว่าถ้าเผาทั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน ไร่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่แหละฮะทางอำเภอถึงต้องเอามาทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับถึงหลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและนโยบายเดินเข้าหาไฟลดการเผา จนถึงขณะนี้อำเภอแม่ออนมีพื้นที่ขออนุญาตบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ไม่จำเป็นลดน้อยลงเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ส่วนการไถกลบตอซังแทนการเผาในพื้นที่การเกษตรขณะนี้เตรียมดำเนินการแล้ว หนึ่งพัน ไร่นะครับในพื้นที่ตำบลแม่ทาคาดหวังว่าผลจะประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
จะได้ช่วยกันลดฝุ่นควันในพื้นที่กันได้นะครับ
คุณ